ต้นไม้บางชนิดต้องวางแผนในการปลูกนะคะ เช่นไม้ร่มรำไร หากเราปลูกโดยไม่วางแผน บางครั้งก่อให้เกิดปัญหา อาจได้ของแถมอย่างอื่นตามมา เช่นอยากได้ใบไม้สวยๆ กลายเป็นใบไม้เสียๆ อย่างที่เพื่อนๆจะได้ดูในคลิปนี้กันนะคะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ย่ามารดน้ำต้นไม้ ให้เพื่อนๆได้ชมต้นไม้กันนะคะ ว่าต้นไม้บางต้นที่เราวางใต้ต้นไม้อื่นนะคะ ก็จะมีดอกและใบไม้ข้างบนร่วงลงมา ส่งผลเสียต่อใบไม้ในกระถางไปชมกันนะคะ ไม้ใบในกระถางส่วนใหญ่จะเป็นไม้ใบที่ ไม่ชอบแดดจัดนะคะ ชอบที่ร่มรำไร ซึ่งบางครั้งถ้าเราวางแผนมาดี เราอาจจะ พลางซาเลนไว้ที่หลังคาค่ะ ทำให้ไม้ใบนั้น มีความเขียวหรือมีความสดชื่นตลอดเวลา อย่างต้นกวักพระพรหมตรงนี้นะคะ เพราะว่าด้านบนที่หลังคาพลางซาเลนไว้ ต้นกวักพระพรหมจึงสวยตามธรรมชาติของต้นไม้ชนิดนี้ค่ะ ต้นกวักพระพรหมเป็นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศนะคะ ใบของกวักพระพรหมจะมีลวดลาย สีเขียวขาวมองแล้วเย็นตา และใบจะสวยงามแบบไม่มีที่ตำหนินะคะเพราะว่าตรงนี้อยู่ใต้ร่มรำไรของซาเลนหากเราวางกระถางต้นไม้ในที่ที่เหมาะสม
ค่ะ
ต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตแบบไม่เพิ่มปัญหาใดๆเลย หากเราวางกระถางต้นไม้ในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม อย่างตรงนี้นะคะ ย่าย่าวางไว้ใต้ต้นแก้ว เวลาดอกแก้วบานก็หอมสดชื่นค่ะ แต่จะมีดอกแก้วที่ร่วงนะคะ ก็จะร่วงลงไปบนใบไม้ นี่อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ซึ่งดอกแก้วกอนี้เป็นดอกแก้วที่ออกดอกดกตลอดทั้งปี ปีหนึ่งหลายครั้งค่ะ และทุกครั้งเมื่อดอกบานแล้ว ดอกก็จะร่วงลงมา ร่วงหล่นลงบนใบไม้ ซึ่งอยู่ในกระถางที่วางอยู่ที่บริเวณโคนของต้นแก้ว และส่วนหนึ่งก็ร่วงลงบนดิน ร่วงหล่นลงบนดินก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะดอกจะเปื่อยและย่อยสลายไปเอง แต่ที่ร่วงอยู่บนใบไม้ ตรงนี้จะสร้างปัญหาใหม่ให้เรานะคะ นี่เอาน้ำมาฉีดซะเลย เห็นไหมคะ การฉีดน้ำ ต้องใช้ละอองฝอยเล็กๆ และใช้เวลานานกว่าจะร่วงนะคะ กว่าเศษดอกแก้วที่ติดอยู่ที่ใบไม้ร่วงหล่น บางครั้งใบไม้ที่เราต้องการให้เขามีความสวยงาม ก็จะบอบช้ำ นี่ดีที่ว่าตรงนี้นะคะ ที่สีดำๆนี้คือต้นเสน่ห์จันทร์ดำป่าค่ะ เขามีใบที่แข็งแรงทนทาน เมื่อกี้ย่าก็ฉีดน้ำแรงไปหน่อยนะคะ จะทำให้ดอกแก้วร่วงหล่น แต่ดอกแก้วก็ร่วงนะคะ บางจุดหรือบางใบดอกแก้วร่วง แต่บางชนิด ดอกไม้ที่ติดอยู่ข้างบนไม่ยอมร่วงก็มีนะคะ จนต้องยอมแพ้และแกะออกทีละดอกทีละดอก ซึ่งจะทำให้เราเสียเวลามากต้นเสน่ห์จันทร์ดำป่านะคะกำลังออกดอก
นี่ค่ะ
ต้นนี้ย่าย่าเอ่อนำมาปลูกที่พื้นที่ข้างล่าง คือที่พื้นดินไม่มีที่ว่างพอจะวางกระถางนะคะย่าย่าจึงนำกระถางมาแขวนไว้ ที่แรกตั้งใจว่าจะนำน้องเนี่ยไปใส่ในกระถางที่ใหญ่ขึ้น แล้วตัวเองยุ่งๆจนกระทั่งเขาแตกเนี่ยแตกกอแตกใบขึ้นมาเยอะ และมีรากอากาศออกมาแล้ว ซึ่งรากนี้นะคะทำให้เราตัดยอดต้นไม้ไปปลูกได้เลยค่ะ แล้วต้นตอเขาก็จะแตกต้นใหม่ขึ้นมา แต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่มีเวลานะคะ ก็เลยคิดแผนใหม่ที่ในหัวของตัวเองค่ะ ว่าจะเปลี่ยนให้เป็นกระถางใหญ่ แต่ต้องรอเวลาอีกเหมือนเคยค่ะ นี่คือต้นเสน่ห์จันแดงค่ะ ตรงนี้เสน่ห์จันแดงก็โดนดอกไม้ร่วงลงมา แล้วเหี่ยวคาที่ใบอยู่นะคะ ฉีดน้ำก็ไม่ออก จนสงสารใบของเสน่ห์จันแดง กลัวว่าใบจะช้ำ ต้องดึงออกนะคะ ต้องค่อยๆดึง ดึงออกก็ดึงออกไม่หมดอีก ต้องใช้สองมือช่วยกันค่ะ จึงจะดึงออก ตอนนี้ย่าใช้มือเดียว จึงได้แค่เขี่ยๆออกมานิดหน่อยนะคะ ดอกไม้ร่วงเกาะอยู่บนใบก็จะทำให้ใบหนักนะคะ รับน้ำหนักเพิ่มขึ้น และบางครั้งใบก็อาจจะเน่าได้ เพราะการเสียดสีกับดอกไม้ที่ร่วงค่ะ นี่ไงคะ ดอกไม้ที่ร่วง วันแรกๆก็จะเป็นอย่างนี้ หากเห็นเราต้องไปหยิบออกไปนะคะ ถ้าปล่อยผ่านไม่ใส่ใจ ดอกที่ร่วงลงมาจะกลายเป็นดอกที่เหี่ยว ดึงออกยากแบบนี้ไงคะ และอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ดอกไม้ที่ร่วงลงมาเปื่อยติดอยู่กับใบไม้ ก็คือบางครั้งพอร่วงลงมาใหม่ๆ วันนั้นไม่ได้รดน้ำค่ะ พอดอกไม้โดนน้ำค้างกลางคืน ดอกที่ร่วงก็กลายเป็นดอกเหี่ยว แล้วติดกับใบไม้ที่เราต้องการนะคะ หากเรารดน้ำทุกวันแล้วเราก็ฉีดพ่นออกไปทุกวัน ก็จะไม่เปื่อยและไม่ติดที่ใบไม้ค่ะ การดูแลเอาใจใส่ต้นไม้ก็มีส่วนสำคัญนะคะ จะทำให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตและมีใบที่สวยงามค่ะ ไม้ใบสวยก็จะมีใบที่สวยงามยาวนานนะคะ หากเราดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี ซึ่งเราก็ต้องแลกกับเวลาใช่ไหมคะ อยากได้สิ่งดีของดี อยากให้บริเวณบ้านมีอากาศบริสุทธิ์ เราก็ต้องใช้เวลาเข้าไปแลกในการดูแลค่ะ เราก็จะทำให้บริเวณบ้านบริสุทธิ์สดชื่นด้วยอากาศดีๆ จากใบไม้นะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณเพื่อนๆ บางคนที่ทักทายถามไถ่ว่า เอ๊ะ ทำไมย่าย่าไม่ทำคลิป ไม่ลงคลิป บางครั้งแก้ตัวนะคะ อาจจะเป็นข้อแก้ตัวแต่เป็นเรื่องจริงค่ะ คือมีกิจกรรมอื่นมากมาย จนไม่สามารถลงคลิปได้ ที่จริงย่าย่านี้ถ่ายคลิปไว้เยอะค่ะ แต่ก็บอกกับตัวเองเสมอนะคะ ว่าจะพยายามลงคลิปให้ได้ทุกวันวันละคลิป หากวันไหนไม่ได้ลงก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยค่ะ และต้องขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกคำแนะนำทุกคอมเมนต์นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย